สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำผัดหมี่เส้นเล็กกินกันนะคะ เป็นผัดหมี่ทรงเครื่องค่ะ เปิดเตาไฟปานกลาง เทน้ำมันพืช ลงไปตามด้วยหอมกระเทียมบุบให้เรียบร้อยนะคะ ลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมค่ะ เมื่อหอมกับกระเทียมเริ่มสุกเป็นสีเหลือง เราก็มาตอกไข่ไก่ลงไปทั้งหมดสามฟองค่ะ ไข่ไก่เริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรส ด้วยน้ำตาลทรายแดง สามช้อนโต๊ะนะคะ ตักพูนๆเลยค่ะ ตามต่อด้วย ผงนัวแต่งกลิ่นหมูนะคะ หนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำนี่ใส่ตามชอบเลยนะคะ เราก็กะปริมาณ ที่เราต้องการให้สีของเส้นหมี่เข้มแค่ไหนเราก็ใส่ไปตามนั้นเลยค่ะ เติมซีอิ๊วขาวลงไปอีกประมาณ หนึ่งถ้วยเล็กนะคะ เติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปหนึ่งถ้วยค่ะ พอน้ำซอสที่เราปรุงเอาไว้เริ่มเดือดเราก็มาเอาเส้นเล็กใส่ลงไปหนึ่งส่วนสามของถุง ถุงนี่ก็คือปริมาณในอัตราส่วนบรรจุหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ในช่วงที่เราผัดเส้นหมี่ลงไป ให้เข้ากับน้ำซอสนะคะ เราก็สังเกตว่า ถ้าน้ำมันเริ่มแห้งเราก็สามารถที่จะเติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ใส่ลงไปทีละนิดค่ะ เมื่อเส้นที่เราเอาลงไปผัดกับน้ำซอสเริ่มเหนียวนุ่มแล้วก็มาเติมผักนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน ด้วยกะหล่ำปลีซอย แครอท แล้วก็ ต้นหอมผักชีไทยนะคะ เพื่อจะให้เป็นผัดหมี่ทรงเครื่อง แล้วก็ลืมไม่ได้เลยกากหมูค่ะที่เราทำเองนะคะ คลุกเส้นกับผัก ให้เข้ากันดีแล้วก็สามารถตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ น่าทานไหมคะ หมี่ผัดเส้นเล็กทรงเครื่องค่ะ
ตูจะมาลองชิมผัดหมี่ที่คุณแม่ทำกันนะคะ นี่ หน้าตาดูน่ากินมากเลยค่ะ อืม เส้นเหนียวนุ่มมากค่ะ รสชาติกลมกล่อมมาก อร่อยมากค่ะ สุดยอด confirm เลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Tool&Tong Channel สาระดีๆจากแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ เมนูง่ายๆทำกินได้ที่บ้านในช่วงที่พักตัวนะคะ ไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็ทำให้สมาชิกในครอบครัวกินได้ทุกคนนะคะ เพราะว่ารสชาติไม่เผ็ด ขอขอบคุณทุกการติดตามการรับชม และก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ